สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม นั่นก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2566 ค่ะ เรามาดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของเราเองนะคะ เชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นได้โคจรทับเรือนชะตาของคุณนะคะ และสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย ดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ มีความโดดเด่นทางคำพูดคำจา มีวาทศิลป์จะเป็นช่วงที่คุณจะดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดูดีมีออร่า ถ้าเป็นคนเพศหญิงนะก็จะดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะน้ำหนักขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะแต่งหน้าดูแลตัวเองในเรื่องของการแต่งตัวทำผมมากขึ้น หรือบางคนได้ซื้อข้าวของใหม่เข้ามา ในบ้านนะคะ ได้ซื้อเครื่องประดับ ได้ซื้อรองเท้านะคะ ได้ซื้อของชิ้นใหม่ๆที่เป็นลักษณะของความสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ บางคนได้ครีมบำรุงก็ว่ากันไป ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะมีเสน่ห์ทางด้านร่างกายนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากยิ่งขึ้น บางทีคุณไม่ต้องทำอะไรนะ เพียงแค่ ขยับนิดขยับหน่อยมันก็ดูดีมีออร่าแล้วนะคะจะเป็นประมาณนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมีการเริ่มต้นบางอย่างทางการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแบบแผนในการทำงานจะเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะในระยะนี้เนี่ยความคิดโปรเจกต์ไอเดียสิ่งที่อยากทำมันค่อนข้างเยอะสมองค่อนข้างที่จะโลดแล่นนะคะ ไอเดียความคิดเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งเลยนะบางคนพูดอะไรนิดอะไรหน่อยมาเป็นประเด็นคุณสามารถที่จับประเด็นนั้นได้แล้วก็ตีความได้อย่างดีนะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะเป็นช่วงที่คุณเรียนรู้เร็วเรียนรู้ไวหัวดีนั่นเองค่ะดาวพระเสาร์นะคะโคจรเล็งเรือนชะตาของคุณดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้ามาทับชะตาแบบนี้ตามโหราศาสตร์เนี่ยก็อาจจะพูดว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะเจ็บไข้ไม่สบายนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอาจจะมีเกณฑ์อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายอารมณ์แปรปรวนนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะทะเลาะกับคนได้ง่ายโดยเฉพาะทะเลาะกับคนใกล้ตัวนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านเป็นครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่าทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มก็ต้องรอบคอบให้ดีนะคะชาวสิงห์มีโอกาสที่จะมีคนอื่นมาทำให้คุณหงุดหงิดหรือตัวคุณคำพูดของคุณจะทำให้คุณหงุดหงิดแบบนี้ก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงที่เป็นจังหวะที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ บางครั้งตัวคุณนะคะ อาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับรักสามเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัว นะคะคือไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปเป็นมือที่3ของใครหรือว่า ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแต่ด้วยความที่คุณไม่รู้ว่าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เนี่ยตรงนี้ค่ะคือการปิดบังการโกหกการหลอกลวงมันทำให้คุณไม่รู้ และสุดท้ายคุณอาจจะกลายเป็นมือที่3โดยที่คุณไม่รู้ตัวอันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังให้ดีใครเข้ามาจีบใครเข้ามาทำความรู้จักใครเข้ามาตีสนิทกับคุณก็ต้องเช็คกันสักนิดหนึ่งนะคะตรวจสอบกันสักนิดหนึ่งนะโดยเฉพาะ connection ใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีเกณฑ์ที่จะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนใจมาสู่ตัวคุณได้นั่นเองค่ะ ประการต่อมาเรื่องของเงินทองนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์การเงินยังอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีค่ะไม่ได้น่าห่วงอะไรเพียงแต่ว่าในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะ ใช้ความใจดีหรือว่าใช้ความเห็นอกเห็นใจมากจนเกินไปจนบางทีเนี่ยเป็นจุดอ่อนทำให้คนเข้ามาเพื่อหลอกลวงเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากคุณนะคะแล้วก็ชาวสิงห์เคยทำความดีกับใครเคยช่วยเหลือใครในระยะนี้กลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้รับผลตอบแทนจากคนคนนั้นหรือคุณไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เขาก็คือเมินคุณไปแล้วนะคะเหมือนกับทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำคุณกับคนไม่ขึ้นประมาณนี้นะภาระทางการงานยังหนักอยู่ค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ยังมีสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่งานหลักงานเสริมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งงานส่วนตัวของคุณหรือธุระปะปังของคนอื่นชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องไปข้องเกี่ยวด้วย นะคะแล้วก็บางครั้งชาวสิงห์เนี่ยอาจจะต้องมีเกณฑ์ใช้เงินในการทำงานค่อนข้างเยอะขึ้นอย่างเช่นการสต็อกของสต็อกสินค้านะคะหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาบางอย่างนะในระยะนี้ถ้ามีคนรอบข้างมาคอยแนะนำตักเตือนก็ให้รับฟังค่ะฟังไม่พอเท่านั้นยังต้องฟังแล้วเอามาคิดเอามาปรับใช้กับไลฟ์สไตล์กับชีวิตของคุณด้วยนะว่าอันไหนที่เอามาปรับใช้ได้คุณก็ปรับค่ะ อย่าเมินคำเตือนของคนใกล้ตัวนะคะเพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเขาจะเห็นเรารับรู้การเปลี่ยนแปลงของเรา ถ้ามันรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วเขาเตือนก็ขอให้ฟังไว้ด้วยนะคะที่ต้องพูดต้องเตือนกันแบบนี้เพราะว่าบางทีชาวลัคนาราศีสิงห์ก็หัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยจะฟังคำแนะนำจากคนอื่นนั่นเองค่ะคุณต้องรอบคอบในเรื่องของการดูคนให้มากนะคะบางทีหน้าตาดูใจดีหน้าตาดูไม่ได้มีพิษไม่มีภัยแต่จิตใจเขาคิดอย่างไรเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นั่นเองก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ